เอาสวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะ สำหรับเรื่องแรกที่จะคุยนะ ก็คือเรื่องของ เจ้า บิ๊กบู บิ๊กบูที่พี่จะแจกกันนะ ตัวเนี้ยนะ ดูเนี่ยตัวเนี้ย พี่ก็ถ่ายไปว่า คันนี้ของพี่เนี่ย เลขสองตัวท้ายมันจะเป็นอะไร ได้มาแล้วนะ ดูกันเอง ใครทายถูกก็ inbox เข้ามานะ กติกาก็เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวใครรายงานตัวเข้ามาก็ให้น้องที่ร้านเขาเช็คว่าใครตอบเร็วที่สุดนะ ก็จะได้บิ๊กบูไปนะบิ๊กบูตัวนี้นะ เนี่ยบิ๊กบูตัวนี้เลย ได้ไปนะ ของใหม่นะ ซื้อมารีวิวแล้วก็คงไม่ได้ใส่นะ เออเพราะ แต่ก็รู้ว่าพี่เป็นคนเลือกใส่ของนะไม่ อะไรที่พี่ชอบพี่ก็ใส่ จะถูกหรือแพงก็ไม่ว่านะ ส่วน เมื่อวานนี้ที่รีวิวไปที่เข้าไปที่ร้าน ตัวนี้เกลียนะเกลียนะ ลองดูเต็มๆนะ ก็ไปขาเก้าอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ28ถึง36ไปขาเก้าก็ราคาอยู่ประมาณ เออไม่ประมาณหรอกก็390 บาท390 บาทนะ ก็รวมส่งแล้ว คือเด็กอยากจะทำพี่ก็บอกว่าโอเคได้พี่ไม่ได้มีปัญหาเด็กก็ไปทำดูแลกันเองกันแล้วกัน เออแต่ถ้าจะให้พี่โปรโมทให้พี่ก็จะทำให้ ตัวนี้ ข้อเด่นของเขาเลยคือผ้า ผ้าดีผ้าดี อันนี้พี่ confirm แต่อย่างอื่นก็คงตามราคานะ เออ คือบางทีเราขายของเราก็ต้องพูดความจริงกันนะ อย่างอื่นที่ no comment ว่ะ <laughs> เออ เพราะฝีเข็มก็แบบปกติอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ได้แบบว่า เนียบขนาดแบบพวกกับแบรนด์ใหญ่ๆของเขานะ เออ โอเค สมมุติว่าถ้ามีคนตอบอันเนี้ย ป้ายทะเบียนเนี้ยลงท้ายด้วย38เนี่ย เออมีหลายคนนะ พี่ยังมีของให้อีกนะ เพราะว่า ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เสื้อสีเทานะ ของฮาร่า เออแต่พี่ก็จะดูให้นะ ก็จะแจกแจกไป ส่วนป้ายเนี่ย พี่มีเยอะ พี่มีหลายคอลเลคชันมาก มีเป็นแบบนี้ก็มี อันนี้ใหม่หมดนะ แบบอุ๊ย แบบนี้ก็มี เนี่ย แบบธรรมดาก็มีอะไรเนี้ย เออ มีหลายคอลเลคชัน คือมัน ถ้าใครตามพี่ดีๆจะรู้ว่าทำไมพี่ถึงมีป้ายเยอะ เพราะพี่ส่งของไปต่างประเทศ บางทีเขาต้องเลี่ยงภาษีอะไรกันแบบนั้นน่ะ เขาก็จะเอาป้ายออก แต่บางเจ้าก็เอา บางเจ้าก็ไม่เอา บางเจ้าเขาก็ให้ส่งตามไป ไปเย็บกันใหม่นะ โอเค สรุปแล้วนะ ได้นะ อ่ะใครตอบถูกก็ เอาไป บิ๊กบู เอว30นะ ถ้าได้ไปคุณจะทำอะไรกับมันเรื่องของคุณเลยนะ พี่ไม่ได้สนใจอะไร จะไปขายต่อหรือจะไปอะไรก็เรื่องของคุณนะ เออเพราะมันเอว30 ถ้าตอบถูกหลายหลายท่าน เดี๋ยวพี่ดู พวกเสื้อพวกป้ายอะไรแบบนี้ให้นะ แล้วก็ฝากไว้หน่อย น้องที่ร้านอยากจะทำเคลียร์นะ พี่ confirm ได้อย่างเดียวคือผ้าดีมาก ยังไงก็สวย ผ้าดีมาก นะ เฮ้ยอยากฟังเสียงรถว่ะ เออ พี่ เอาว่าโอเคตัวนี้เดี๋ยวพี่แจก เดี๋ยวพี่แจก เดี๋ยวพี่แจกตัวนี้นะ ดูนะ เดี๋ยวพี่แจกนะ ใคร ทายถูกว่าพี่วิ่งไปกี่โลแล้ว ใครทายถูกว่าพี่วิ่งไปกี่โลแล้ว พี่ให้ตัวนี้เลย นะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่ให้นะ เออ ตัวนี้ก็ ค่าส่ง40 บาทประมาณเนี้ยเออนะ โอเคนะ แต่ถ้า เล่นกิจกรรมพี่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะเพราะพี่เคยบอกเสมอว่า เออพี่ต้องใช้คนไปส่งของ ถ้าเกิดเขาระบุค่าใช้จ่ายในการส่งในการแบบอะไรเนี้ยก็ให้เขาไปเถอะ50 บาท ถ้าเป็นเกงถ้า ไปส่งประมาณ50แล้ววิ่งไปค่าน้ำมันไปกงไปกลับเลยเนี้ยมันก็ประมาณสัก100นึงก็ให้เขาไป ถ้าป้ายมันก็อยู่ประมาณสัก20-30 บาทอะไรอย่างเงี้ยเออนะ โอเค เอาใครทายถูกนะว่าพี่วิ่งไปกี่โลแล้ว เอาไปเลยตัวนี้